คนส่วนใหญ่ต้องใส่เหล็กจัดฟันในเวลาใดเวลาหนึ่งของชีวิต เหล็กจัดฟันจะเพิ่มแรงกดไปที่ฟันเพื่อกระตุ้นให้มันขยับไปยังทิศทางที่เหมาะสม แถมยังทำให้ฟันแข็งแรงขึ้น ฟันแต่ละที่มีชื่อเป็นของตัวเอง ซึ่งคุณสามารถดูแผนผังฟันที่ถูกต้องได้ที่คลินิกทันตแพทย์ หรือทันตแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านการจัดฟัน คนไข้ทันตแพทย์ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กวัยรุ่น ขั้นแรกสำหรับการจัดฟัน ทันตแพทย์จะขัดทำความสะอาดฟันเป็นอันดับแรก เพื่อให้เหล็กจัดฟันที่ติดเข้าไปจะได้ติดกับพื้นผิวที่สะอาด เหล็กจัดฟันประกอบด้วย วัสดุติดเหล็กจัดฟัน เหล็กจัดฟัน แบร็กเก็ต ลวดจัดฟัน ยางรัดฟัน ยางดึงฟัน ลวดจัดฟัน วงแหวนจัดฟัน ลวดจัดฟันจะถูกสอดเข้าไปในแบร็กเก็ตแต่ละชิ้น สิ่งนี้จะช่วยดึงฟันเข้าหากัน ทุกคนคงรู้จักยางรัดฟันเพราะคุณสามารถเลือกสีได้ ส่วนฉันขอเลือกสีเขียวก็แล้วกัน ยางสีสันสดใสนี้เชื่อมต่อกับแบร็กเก็ตและลวดพวกมันช่วยจัดฟันให้เรียงตัวสวย ดังนั้นพวกมันถูกเปลี่ยนและทำให้แน่นขึ้นเมื่อคุณไปพบทันตแพทย์ เมื่อคุณติดเหล็กจัดฟันเสร็จแล้ว คุณต้องมีขี้ผึ้ง เพราะขี้ผึ้งช่วยไม่ให้เหล็กจัดฟันเสียดสีกับเนื้อผิวของคุณ ซึ่งอาจจะเป็นธรรมเนียมสำหรับคนจัดฟันเลยก็ว่าได้นะ โดยปกติแล้วเหล็กจัดฟันถูกพิจารณาว่าเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายและต้องใช้ความอดทนและฝีมืออย่างมาก คุณอาจจะประสบกับอาการปวดหัวได้ เพราะแรงกดที่ฟันและขากรรไกร หากคุณประสบการณ์ความไม่สะดวกสบายให้ปรึกษาทันตแพทย์ของคุณ ทันตแพทย์จะปรับวิธีรักษาของคุณ แต่จำไว้ว่าเหล็กจัดฟันมีประโยชน์มากมาย ยิ่งคุณดูแลตัวเองดี ปฏิบัติตามที่ทันตแพทย์สั่งมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะดีขึ้นมากเท่านั้น การใส่เหล็กจัดฟันเป็นเพียงการเดินทางระยะสั้นๆ แต่ที่จุดหมายปลายทางมีแต่รอยยิ้มที่งดงามรอคุณอยู่